เที่ยวเพลินเดินชิวซื้อสินค้าถูกใจเปิดแล้วเปิดแล้ว พบกันทุกบ่ายวันศุกร์ตลาดนัดเสรีวัดป่าไก่สถานที่ทำเลทองเริ่มวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเป็นต้นไปแบบสไตล์ชิลๆเพลิดเพลินกับสินค้ามากมายของใช้ในครัวเรือนเสื้อผ้าอาภรณ์แฟชั่นรองเท้ากระเป๋าของกินของใช้นานาชนิดผักผลไม้อาหารข้าวหวานของเล่นเด็กและอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมอย่าพลาดทุกบ่ายวันศุกร์ย้ำทุกบ่ายวันศุกร์เรามีนัดกันที่ตลาดนัดเสรีวัดป่าไก่เริ่มวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบสาม นี้เป็นต้นไปพิเศษพิเศษวันเปิดตลาดพบกับสินค้าราคาถูกและของแถมอีกมากมายสนใจจองพื้นที่ติดต่อคุณออยโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม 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 ห้า ห้า สี่ อย่าลืมช็อปสนุกสินค้าถูกใจเที่ยวตลาดนัดเสรีวัดป่าไก่ทุกบ่ายวันศุกร์นะครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ สินค้าดีมีคุณภาพราคาเยา ที่เราก็มีให้คุณนะครับ สวัสดีครับ